สวัสดีครับ เมื่อวานฝนตกลมแรง คิดว่าต้นไม้ ต้นยางที่มัน ตายมันต้องล้มแน่ครับ มันล้มจริงๆครับ สิ่งที่คิดไว้ก็เป็นความจริง แต่เป็นความโชคร้ายครับ ยังมีความโชคดีครับ ต้น ต้นยางพาราเนี่ย ล้ม พอมันล้มลงมา ความโชคดีก็คือว่า มันลงตรงกลางร่อง ระหว่างต้นนะ เห็นไหม มันลงตรงกลางร่องพอดีอะไม่โดน durian สักต้นนะ นี่คือความโชคดีครับ ไม่ต้องเสียต้น durian นะ แต่มันก็โดน กิ่งนี้นิดหน่อยครับ เป็นรอย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่หัก ถือว่าโชคดีมากครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ต้นเงาะฝั่งนู้นกันนะ ว่า มันจะล้มหรือเปล่า เพราะมันเงาะ เอ้ยไม่ใช่เงาะ ต้นยางนี่มัน มันจะโค้ง ออกมาเพื่อที่จะหาแสง ฝั่งนู้นเนี่ยมันโค้งเยอะมากเลย เราเดินไปดูกันครับ นี่ครับ เดินมาเรื่อยๆ ดู ใบทุเรียนกำลัง แตกยอดใหม่ครับ อันนี้คือยอดใหม่ใบกำลังแก่ครับ พายุเข้าครับ ไม้หัก นี่คือต้นที่สองครับ เศร้าใจครับ ไม่รู้ว่า สองสามต้นนี้จะลงอีกหรือเปล่าครับ เงาะที่เราปลูกไว้ ไม่รู้จะ โดนไปกี่ต้นครับ เราไปดูกันครับ เป็นภัยธรรมชาติครับ เราห้ามไม่ได้ แล้วก็มุด งูครับงู เจองูด้วยครับ <laughs> ไม่ได้เจอแต่เงาะ
ไหน
ไปนู่นแล้ว
ไหน
โอ้เสียวเว้ย
เออมันชื้น
<laughs>
มันชื้น
เออ
เลยถ้าว่า เราไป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  ต้นนี้โดนเหรอ
ไม่โดนครับวาล์วน้ำเกือบไปแล้วครับ
นิดเดียวเงาะ
นี่ครับต้นเงาะเรา
เรียบร้อยอ่ะหนึ่งต้น อุ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับโอ้โหโชคดีมากเลยครับ
โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยวเราไปดู ต้นข้างหน้ากันครับ
ต้น ต้นไหนต้น
นี่ครับอีกต้นครับ
โอ้
ไม่ถึงครับ
ต้นนั้นโอ้
<laughs> ตรงปลายพอดีครับ
ย โชคดีจริงๆ
เป็นความโชคดีอีกหนึ่งครั้งครับ ของเรา ต้น durian เราก็เมื่อกี้ก็ลงระหว่างอกไม่โดน แต่ต้นนี้ดูท่าแล้วน่าจะ ไม่รอดครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน
ไหน
ต้นนี้ดูท่าแล้วน่าจะ เรียบร้อยแล้ว เห็นแต่ วาล์วน้ำครับ
ไหนต้น
อะไรนะต้นนี้ ตายแล้วครับ เอ้ยเอ้ยมดกัด เออ
วางได้ก่อนนะ ไหนว่าต้นมัน
ไม่เห็นเลย เรียบร้อยนั่นแหละ
ลองดึงดูดิ
ไม่เห็นแล้ว